สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวดาวัล บัวงาม เกษตรและสหกรณ์จังหวัดสตูล ขอแสดงความยินดีอย่างยิ่ง ในโอกาส วันคล้ายวันสถาปนากรมชลประทาน ครบรอบ 123 ปี ซึ่งเวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง ในวันที่ 13 มิถุนายน 2568 นี้ ถือเป็นวาระสำคัญในการรำลึกถึงคุณูปการอันยิ่งใหญ่ของกรมชลประทาน ที่ได้ทุ่มเทปฏิบัติภารกิจในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำเพื่อการเกษตร การอุปโภค บริโภค และการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศมาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ตลอดระยะเวลากว่า 1 ศตวรรษ กรมชลประทานได้มีบทบาทสำคัญ ในการวางรากฐานและพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านชลประทาน อันส่งผลให้ภาคการเกษตรมีความมั่นคง เกษตรกรสามารถประกอบอาชีพได้อย่างยั่งยืน และประชาชน มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยเฉพาะในพื้นที่ของจังหวัดสตูล ซึ่งได้รับประโยชน์จากโครงการและการสนับสนุนของกรมชลประทานมาโดยตลอด ในโอกาสอันเป็นมิ่งมงคลนี้ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดดลบันดาลให้ผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงาน และเจ้าหน้าที่ของกรมชลประทานทุกท่าน ประสบแต่ความสุข ความเจริญ มีสุขภาพแข็งแรง และมีพลังใจในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติและประชาชนตลอดไปค่ะ
สุขสันต์วันเกิดกรมชลประทาน ครบรอบ 123 ปี